Absolutely failing. Wake me up. We have got so much, so much time. Won't let
ครับสวัสดีอาจารย์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ชื่นชอบในเกมกีฬาต่อนกเขาใหญ่ และเลี้ยงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับช่องวิชัยสร้อยสุวรรณนะครับ วันนี้พาทุกท่านก็มาอย่างที่เดิมครับผมยังอยู่ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณอยู่นะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็เอามาเฟืองออกมาช่วงบ่ายๆ3 โมงกว่าๆนะครับผม มาลุ้นมาเชียร์ติดตามกันครับ ว่าจะมีแต้ม กลับบ้านหรือเปล่านะครับผม ไงก็ฝากติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้นก เข้ามาเกาะกิ่งข้างๆ เจ้ามาเฟืองแล้วครับ
โดดอยู่นะ
ครับเข้ามาแล้วรวมแล้วครับรวมแล้วครับผม เอาแล้ว
เอาแล้ว
ตัวนี้คารมดีนะที่จัน เสียงเรียกคำคูคำด้วยนกป่าตัวนี้แต่เสียง เล็กหน่อย
ฮะ
เสียงกลางลง
แต่ดูมันตัวมันใหญ่นะ
อืม
เนี่ยมันเพี้ยจะได้
เฟืองคูครับ ไม่ใช่เหยียบแล้วเหรอทิศยัน นกป่าไม่ได้เถียงเลย ผมว่าเหยียบแล้วนะครับทำนองเนี้ย
ฮะไปนั่น ลอง เฮ้ยก็อยู่ที่ต้นนะอยู่ที่นู้นนะที่โคนเก่านะมันมีมันตรง
ใช่เหรอ
โคนไอ้ที่มันเกาะมาเกาะ
เดี๋ยว แค่ลักษณะเนี้ยผมว่าน่าจะเหยียบแล้วมันเพราะมันไม่มีกิ่งจับ
ลองไปดูดิ เนี่ยเดินไปคูนี้ก็มองเห็นเนี่ย
อืม
เนี่ยเดินไปคูนี้
เดี๋ยวมันจะตีมันจะตื่นเอาดิ
ใช่เดินไปคูนี้เนี่ยเดินไปชายเนี่ย ก็มองเห็น มองเห็นนานเนี่ยเดินไปคูเนี้ย
ใช่ใช่
เดินไปก่อนนะถ้ามันหลัดก็ แต่เราไปที่พาดเรามองเห็น
อ๋อนั่นเห็นอยู่มองเห็นอยู่ทิศยัน เดี๋ยวซูมก่อน
เดินไปเลย
ผมว่ามัน น่าจะเรียบร้อยมาเฟืองแล้วมั้งพี่ยัน นี่ครับมาเฟืองใส่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เพราะมันไม่มีกิ่งทิศยันผมว่า น่าจะใช่นกไหมเนี่ย
น่
โอ้ยไอตัวได้ตัวนี้ก็สุดยอดเลยดิ คารมดีเรียกคำคูคำด้วย
แต่มัน
เอาให้ชัวร์ก่อนนะทิศยัน เดี๋ยวบินออกไปแล้วยุ่งเลย
ไม่คลาแล้ว
ผมว่ามันเข้าบินเข้าเหยียบเลยแหละ เห็นคอนไหม
เฮ้ยผมคาดตรงนั้น
นั่นงี้นี่เห็นไหม เฮ้ยเสร็จแล้วทิศยันดิ้นแนวแนวอยู่ใช่ปะ
ง่าย
เนี่ยตรงเนี้ย นี่ตรงปลายนิ้วผมในต้นที่สองเนี่ยนั่นต้นแรกใช่ปะต้นที่มีกิ่งแห้งแล้วก็มาต้นที่สองอะ
โอ้ติดแล้ว
ติดไหม
ใช่ป่ะ
ใช่ไหมทิศยัน
แต่นกมันลงนะเนี่ยยังมุนอยู่เลยนะ มันยังมุนเลยตำรามันต้องแบนนะ เนี่ยมันยังมุนอยู่นะนี่มันยังสายโค่นยัง นะ
มันแค่ใส่ขนแล้วติดแล้วไอ้เฟืองอ่ะ
ติดเลยติดมันจะสายโค่นเลย
ใช่ใช่มันจะไซส์ขนอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วนั่นเห็นไหมนั่น
โอ้ติดแล้วติดแล้วไปโอ้
เรียบเลยโอ้ไอ้นี่ดุจริงเว้ย
นกที่สายโค่นมันได้เฟืองนี่ว่ะ
เออ ไปดูครับพี่น้อง
โอ้กระโดดกระโดดแล้ว
หมานแล้วครับ โอ้โห ไปดูกัน โอ้มันเหยียบเลยอ่ะทิศยัน
เนาะ
เออเข้ามาเหยียบเลยไอ้นี่มันดุจริงๆ
ก็กระทืบเลยนะ
เออหวงแสดงว่าถูกต้นครับพี่น้อง
แต่ว่ามันกระทืบ
ถ้าถูกต้นถ้าถูกที่ก็แป๊บเดียวครับ
ตอนนี้เราไหลสดแล้ว
ใช่ไม่ไลฟ์สด ถ่ายคลิปนี่แหละเดี๋ยวเอาไปลงอีกทีนึง ไอ้กระปูดครับดูครับไอ้กระปูด โอ้โหเข้าเพราะมันไม่มีคอนไงทิศยัน มันก็ <laughs> เห็นแต่คอนพะเนียดอะบับเลย
โหเตี้ยมา
เนี่ยไอ้สองตัวไอ้ตัวนู้นอ่ะมันมีอีกคู่หนึ่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มองมันตรงๆแล้วล่ะ
เอาลืมเอาผ้าขาวม้ามา ไม่เป็นไร ถือได้ไอ้เฟือง ไปตรงไหนอีกทีนึงเนี่ย
ทีนึงก็ตรงไอ้คนกลับแล้ว
ฮะ
ก็เลยตรงกิ่งไม้แห้ง
<laughs> โอ้ โหทิศยันเอ้า จะถือให้ผมหน่อย
ครับ
ถ่ายด้วยนะ วันนี้มีมือกล้องครับผม
ครับครับ
วันนี้มีมือกล้อง
โอ้
โอ้โห
ตัวผู้มาลาซี่นง
สุดยอดไอ้ตัวนี้ต้องเลี้ยงทิศยันตัวนี้
อ่า
โอ้โห ดู
อ๋อ
โอ้ยตัวใหญ่ด้วย
ซอยมาแตะเลย แจ่มเลย
แจ่มเลยโอ้ยคามสุดยอดเลยทิศยัน
ลองเข้าไปใกล้หน่อย
มาถ่ายดูดิ ดูโอ้โหเฉลยครับ
อ่า
เป็นไงโอ้สวยทันปีกสวยไหม
นี่ อ๋อเริ่มพญานก
พญานกเลยเหรอ โอ้โหครับ อุ้ย หน้าตา นกสองกุกหรือนกอะไรเนี่ย
อันนี้ตอนมา
มันเรียกมันคู
ตอนมามันยังไม่ปล่อยกุกนะ
ใช่ใช่มันมาโอ้นกออกโทนแดงครับพี่น้อง
ครับ
โอเค มานะครับพี่น้องครับสำหรับเจ้ามะเฟืองครับไปปลดกันทิศยัน
ครับครับ
นี่นี่นี่ครับทิศยันครับผม
ครับ
เออมือวันนี้พาตากล้องมาด้วยครับ ตากล้องจำเป็นครับผม โอ้สวยครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมไป ตรงเถียงนาตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวไปปลดตรงเถียงนากันแล้วกันนะครับ มาแล้วครับผม โอ้ยกดยังไง เอาทิศยันทิศยันถือนกดิ
ครับ
เดี๋ยวผมจะถ่ายให้
ครับ
นี่ นี่ครับเอายกมือด้วย ทิศยันโอเคครับผมมาแล้ว ถ่ายให้ผมหน่อย
ครับ
ถือไว้ถือไว้ ให้ทิศยันถือกล้องครับดูนกตัวนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะนับให้หางก่อน1 2 3 4 5 6
10 เซน
7 8เฮ้ยทำไมมี8เส้นทิศยัน ฮะ หางมันยังผัดขนอยู่เปล่า1 2 3 4 5
คนมันห้าไปต้อง
6 7 8แสดงว่าผัดขนอยู่นี่
คนมันให้มันกำลังยาวนะ
เออครับกำลังผัดขนอยู่นี่คือคนนี้ขนเก่า ดูครับพี่น้องครับ
ครับ
ดูสวยไหมครับ
สวยสิ
สนับปีกสวยครับนกตัวนี้ เสียงกลางลงครับพี่น้องดูสนับโอ้ลายคอครับ นี่ครับมีคารมนะครับนกตัวนี้
ครับ
โอ้เรียกคำคูคำด้วย
รูปหล่อเป็นรอง
โทนออกแดงๆตูดเหลืองอ๋อยเลยครับคามรัดตูดเลย พี่น้องครับ เอาละเลี้ยงแล้วครับนกตัวนี้
ครับ
ให้ทิศยันหรือเปล่าให้ทิศยันเลี้ยงโอ้แข้งขาสั้นดีครับผม มีอะไรพิเศษอีกไหม ไม่มีครับ โอ้โหโอ้โห โอ้เยี่ยม เอาละครับ นกก็ตัวกลางๆนะครับไม่ได้ใหญ่ อ่ะทิศยันเรา
ครับเดี๋ยวหอย
เดี๋ยวเอาไปไหนต่อเรา
ไปนู้นเลยไหมไปนู้นเดี๋ยวนั้นก็กลับบ้านไปแล้ว
ครับพี่น้องระหว่างเดินมาครับกับทิศยัน นี่ฮะ นี่เดินต่อนกกันเลยครับผม ฮะ เดี๋ยวนี่ครับนี่มันมีตัวนี้เสียงใหญ่ครับเมื่อกี้เดินกันมาได้ยินเสียงขัน ขันเรียกอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ต้นนี้ครับพี่น้อง ต้นมะม่วงต้นนี้ ตรงกลาง ทิศยันลุ้นนกครับผม แสงแยงตาโอ้โห เรียบร้อยแล้วทิศยันเรียบร้อยเรียบร้อยไปเอา
ติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
มองเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วดิ้นแบบแล้วเอาถุงมาเลย เสร็จแล้วครับผมพี่น้อง เฮ้ยตัวนี้เสียงใหญ่สองกุกเสียงใหญ่ <laughs> เอาละครับมาเฟืองจัดนะครับแต้มที่สองครับผม ช่วงเย็นๆครับ พี่น้อง แม่สองตัวเลยครับผมเข้ามานี่ ยังไม่ได้เถียงนกต่อเลยนะครับเหยียบตลอด ทีนี้ไม่พลาดแล้วครับพี่น้องครับ ไม่น่าพลาดแล้ว ของแท้แน่นอนทิศยัน พี่น้องเดี๋ยวผมเอาตัวมาลงให้ดูครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ครับ ใช่สิ ไม่เหลือ โอ้โหปับปับปับ
ปับปับปับ
โอ้โห ตัวนี้เสียงใหญ่
ลงมาตั้งนานนะ
นี่ เล็งมานาน
โอ้โหแตกไป
ตัวเสียงเล็ก เราอีกสักคอนไหม
เอาสิ
อุ้ยตัวแดงเจ็บโอ้ยนกสวยมากเลยที่จัน
สวยสวย
สวยจริงๆ
มาก่อน
สวยสวย เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ต้องเอาขึ้นคอนเดิม ยกมือ
เจ้าเจ้าเจ้า
ครับพี่น้อง นี่ครับเสียงใหญ่ครับผมสองกุกโห สุดยอดไอ้ตัวครูที่ผมถ่ายให้แรกๆครับ น่าจะใช่ตัวมันครับเพราะมันหวงตัวนี้ตัวเบิ่มเลยครับนกตัวนี้ ตัวครูยาวๆครับ โอเคพี่น้องหมานแล้ว มาเฟืองจัดแต้ม2แล้วครับผม ประจำวันที่17 มกราคม 2565ครับ อ่ะทิศยันเราสุดยอด เดี๋ยวผมเอาแกะนกก่อนนะครับ พี่น้องครับตอนนี้ก็ จะ6 โมงเย็นแล้วครับผม ผมก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่ครับผม นกเยอะครับแถวนี้เยอะจริงๆครับ นะครับ เดี๋ยวเช้า มาดูกันใหม่อีกทีนึงครับแถวนี้ เสียงดีๆเยอะครับ โอเคครับพี่น้องกราบขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับผม ผมกับมาเฟืองแล้วก็ทิศยันเดี๋ยวขอลาก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเอานกลงก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีอาจารย์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ชื่นชอบในเกมกีฬาต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับผมพี่น้องครับ วันนี้ก็วันที่ 18 มกราคม 2565 ครับ ช่วงเช้าๆครับ 7:47 น.นะครับ ออกต่อนกเหมือนเดิมครับผม โอเคครับไปกันครับพี่น้องเช้าๆครับ โอ้โหหน้าดำปีเลยครับผม ต่อแต่นกหน้าดำปีเลย โอเคครับพี่น้อง มารับชมกันครับมาติดตามกันครับว่า วันนี้จะมีแต้มหรือเปล่าครับ หลังจากเมื่อวานมะเฟืองจัดมา2แต้มครับผมพี่น้อง ไปกันครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ วันนี้ก็ฝึกเซียนใหม่ครับผม ทิศสายยันครับผมเช่นเคยครับ ไปแล้วครับ ติดเจ้ามะเฟืองไปด้วยแล้วก็ นี่ก็เจ้าบัวแต้มครับ2ตัว อ่ะพี่น้องไปดูกัน ว่าใครจะมีแต้มหรือเปล่าครับผม ตามต่อครับผม โอเคครับพี่น้อง ผมก็ใส่เจ้าบัวแต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ต้นยูคาตรงนี้ครับ นี่ฮะเห็นไหมเศร้าครับ ตรงนี้ครับผมพี่น้อง อ่ะมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวไปใส่เจ้ามะเฟืองก่อนครับ ติดสายยัน กระปูดเยอะครับต้องระวังครับแถวนี้ โอเคครับพี่น้องไปติดตามกันครับผม แล้วครับเข้ารับพี่น้อง
กิ่งมันเยอะไปหน่อย
กิ่งมันเยอะ
มีลุ้นนะ
มีลุ้นมีลุ้นครับ
มาตัวแล้วไอ้นี่ไปนู้นแล้ว
ไปนู่นแล้ว
โอ้โหชิบหาย
โอ้
ไปต้นมะม่วง
มีลุ้นมีลุ้น โอ้นกป่าเสียงใหญ่ครับตัวนี้
ยังหอบไปแล้วโดนไปก็โดนมาเลย
ฮึบเรียบร้อยแล้วทิศยัน
ติดแล้วไง
ติดแล้วติดแล้วโอเคครับโอ้ตัวนี้
เด้งเลย
เสียงใหญ่โอ้สุดยอดครับเรียบร้อยแล้วครับเสร็จบัวแต้มแล้ว
พี่น้อง
ไปเอากันครับผม
มาแล้ว
ไปเราทิศยัน <laughs>
วิ่ง
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม โอเคครับพี่น้อง เสร็จเจ้าบัวแต้มแล้วครับผม โอ้นกยังผัดขนอยู่เลยครับดูดิครับ ขนหางกำลังขึ้นนะครับ ตัวนี้เสียงใหญ่ครับพี่น้องดู โอ้โห เอาแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ซอยแสะเลย
สร้อยสุดยอดเลยโอ้ยสร้อย โอ้โหตัวนี้นะครับผมตัวคูเยอะๆครับ ตัวเมื่อวานผิดตัวอาทิตย์ยัน
อ่า
<laughs> ตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้เสียงดีตัวนี้ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมปลดก่อนนะครับ พี่น้องนี่ครับ ตัวใหญ่นะครับนกตัวนี้ ดูครับ ผัดขนอยู่ครับผม แข้งขานี่สั้นอ้วนเลยครับผมแข้งขาใหญ่ครับ เสียงตัวสร้อยคอก็สวยครับนกตัวนี้ โอ้โหดูฮะ โอเคครับพี่น้องได้แล้วครับ โอเคเดี๋ยวใส่คอนเดิมนี่แหละครับ เอาครับเซียนใหม่ครับผม เอานกลงแล้วครับ <laughs> เอาละ หมุนลงเรื่อย <laughs> เอาละ พี่ยันต้องเอาข้างล่างลงก่อน อ่ะเดี๋ยวผมจัดการให้มา